และใน part นี้เราก็จะมาทำการเตรียม เอ็น พี ซี เพื่อที่จะทำฟาร์มเหล็กแล้วก็อีกหนึ่งเป้าหมายก็คือผมอยากทำโต๊ะ Enchant ให้ได้เลยใน part นี้นะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะก็คือหมู่บ้านที่ผมมาสำรวจใน part ที่แล้วนั่นเอง ก็หลังจากที่ผมมาถึงแล้วนะครับผมก็มาวิ่งหาพื้นที่เพื่อที่จะทำการหาที่สร้างสำหรับบ้าน เอ็น พี ซี หลังใหม่นะครับผมจะสร้างเป็นหลังใหญ่เลยนะแล้วผมคิดว่าน่าจะตรงนี้นั่นแหละที่ผมจะทำการสร้างก็คือแบบมันแบบโล่งที่สุดแล้วไง โอ้มีอะไรก็เรียมดะผมก็เลยกลับบ้านมาครับเป็น shovel เพชรนะครับผมเพื่อที่จะทำการเอาไปขุดดินนั่นเองจะได้ขุดดินเร็วๆไง ปะ ได้เวลาขุดดินกันแล้วตรงนี้นั่นแหละทำการขุด let's go ตอนนี้เราก็เริ่มทำการเตรียมพื้นที่นะครับเพื่อที่จะจับ เอ็น พี ซี หรือว่า Villager มารวมกันนะ หลังจากที่ผมเตรียมพื้นที่เสร็จผมก็เลยมาวางเตียงเพื่อให้ Villager หรือว่า เอ็น พี ซี มาอาศัยอยู่ตรงนี้ หลังจากที่ผมวางเตียงเสร็จผมก็เลยมาทำการล้อมรั้วด้วยการใช้รั้วไม้โอ๊กผมคิดว่าสีมันสวยที่สุดแล้วนะแบบรั้วไม้โอ๊กเนี่ย แต่เราไม่ได้ทำใหญ่มากนะครับเราทำแค่ชั่วคราวพอชั่วคราวก็คือชั่วคราวจริงๆนะ ได้เวลาทุบเตียง ในขณะที่ผมกำลังขุดหินอยู่สายตาของผมแล้วก็ได้ไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ใช่ครับนั่นคือ spawn monster ที่ผมเจอแต่ไม่รู้ว่าเป็น spawn monster ของอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูดีกว่าว่าเป็น spawn monster ของอะไร แต่ขอให้เป็น spawn monster skeleton ได้ไหมอ่ะ และในตอนนี้ villager ทุกตัวก็กำลังจะมานอนที่ที่ผมได้สร้างไว้ให้เขาใหม่นั่นเองเพราะว่าในหมู่บ้านไม่เหลือเตียงแม้แต่เตียงเดียวแล้วเขาก็เลยมาอยู่รวมตัวกันอยู่ตรงนี้และในตอนเช้าผมก็เลยนำขนมปังมาให้ villager เพื่อให้เขาขยายประชากรให้เยอะขึ้น หลังจากที่ผมได้ให้ขนมปัง villager เสร็จผมก็เลยมาสำรวจ spawn และ spawn ที่ผมได้ก็คือเป็น spawn แมงมุมโคตรจะไร้ประโยชน์เลยไม่รู้ว่าจะแบบทำฟาร์มยังไงเลยอะ แบบมันไม่ได้อะไรเลยอะได้แต่ใยโอ้โห เกลือจัดดูซิกล่องนี้โอ้ได้เป็นแผ่นเพลงนะครับแล้วก็เป็นอานมานะ กล่องนี้โอ้แอปเปิลทองโอ้สุดยอด หลังจากที่ผมไปสำรวจ spawn monster เสร็จผมก็เลยกลับขึ้นมาแยก villager เพื่อที่จะให้เขาเป็นอาชีพบรรณารักษ์ เพื่อผมจะได้ทำการหาแลกสมุด enchant ดีๆมาให้ผมใช้ในอนาคตนั่นเอง และในตอนนี้ผมก็ได้ enchant Thorn มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ looting สาม โอ้โอ้ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ละกัน ได้เป็น Unbreaking สาม และนี้ก็คือ Mending นะครับ ตอนนี้ผมได้ Mending มาแล้วคือแบบเยี่ยมดีมาก ผมก็เลยกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะทำการเตรียมตัวทำโต๊ะ Enchant นั่นเอง แต่ว่าและผมก็เจอโจรนั่นเอง ผมก็เลยทำการจัดการกองโจรกองนี้ไป อย่างไม่ค่อยยากเย็นเท่าไหร่ เพราะว่าแบบเรามันตึงเกินต้านนะใช่ไหม ตัวสุดท้าย โอ้เรียบร้อยได้ธงมาด้วย แล้วก็โอ้ได้ขวดยา Bad Omen นะ แล้วผมก็มาขุด obsidian เพื่อที่จะนำไป craft เป็นโต๊ะ enchant นะ เอาไว้ enchant ดาบหรือว่าอุปกรณ์ของเรานั่นเอง แล้วก็ทำประตู Nether ด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ทำประตู Nether เลย ได้เวลาทำโต๊ะ enchant นี่ไง มาแล้วโต๊ะ enchant โอ้แต่แบบมืดนอนก่อนละกัน แล้วผมก็ทำการวางโต๊ะ enchant ตรงนี้เลย แล้วผมก็มีแบบชั้นหนังสืออยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด อัน เกินมาอันนึงด้วย ก็วางเป็นสามคูณสามนะครับ ตึงๆ นี่วางไป ก็ไม่มีแล้วมาวางไปแบบคลาสสิกที่สุดนะ แล้วก็เหลือ เหลือสามอันด้วย ก็เลยวางอีกสองข้าง แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งอัน โอเค enchant ที่ได้ โอ้ Unbreaking ไม่ได้ Fortune อ่ะ ก็ part นี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็คือแบบผมอัดไว้แบบโอ้โหโคตรนานประมาณเกือบชั่วโมงได้อะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ